สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้จะมาปล่อยสูตรหวยรายวันเด็ดๆให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่านะคะคลิปนี้จะเป็นหวยรายวันของวันอังคารที่เก้ามกราคมนะคุณผู้ชมก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่ด้วยค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมานะคะจะไม่เบิ่งเลขของเซียนสมุทรก่อนนะคุณผู้ชม ในคลิปนี้จะมีเลขสามเซียนเลยนะคุณผู้ชมเซียนสมุทรสาครเซียนวาปีแล้วก็สูตรแม่ริมโขงนะคะในคลิปของหวยรายวันมื้อนี้นะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้นะคะเลขเซียนสมุทรสาครเฮากะบ่เฮ็ดแฟนช่องผิดหวังนะคะเลขที่เซียนจัดให้ฟันให้เข้ารัวๆเลยนะคุณผู้ชม เข้าตั้งแต่น้อยพิเศษเลยนะคะน้อยพิเศษเลขที่ออกคือหกศูนย์นะคะคุณผู้ชม บนออกหกหนึ่งล่างออกหกศูนย์นะคะคุณผู้ชมเลขที่เซียนฟันให้นะคะ เน้นๆเลยนะคะคุณผู้ชมที่เพิ่นฝันนะคะเป็นตัวเน้นเลยนะคะเน้นกว่าหมู่คือศูนย์หกหกศูนย์ตัวนี้ แล้วก็ หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะถ้าผู้ใดได้กลับหัวไว้ระหว่างหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกก็คงใหญ่ทั้งบนทั้งล่างนะคะแต่ว่าตัวเน้นที่เซียนเฮาเน้นให้มาเต็มๆเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ พอมาฮอดน้อยปกตินะคะเลขที่ออกคือเก้าห้าห้าเก้าตัวนี้นะคะคุณผู้ชมปังรัวๆนะคะเมื่อคืนนี้ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อเซียนสมุทรสาครกับบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังนะคะ แล้วก็ ของเซียนวาปีปทุมนะคุณผู้ชมเข้าจังๆคือกันนะคุณผู้ชมงวด ที่ผ่านมานะคะเลขที่เพิ่นเน้นให้นะคะ เก้าห้ากะมาเต็มๆนะคุณผู้ชมออกน้อยปกติจังๆนะคะงวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดนะคะ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอานะคะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนท่านใดนะคะก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับ โชคลาภนะคะก็อยู่นำแต่ละคนคือกันนะชม ใช้วิจารณญาณถ้ามักถ้าชอบอีหลีก็จัดนะคะบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆก็ได้เนาะก็ ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนะคะมื้อนี้จะสัมภาษณ์เซียนวาปีปทุมคือเก่าท่านผู้ชมจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันหนาวๆเนาะพ่อบ้านเฮาอากาศเย็นคักเนาะค่ะ
เออ
หนูก็เจ็บคอได้พ่อเริ่มเจ็บคอ
ก็ยังว่า เออก็ยังว่าซักผ้าตากำลังว่าสิเรียนมารับ
ค่ะ
เห็นแล้วตัดตัดไปโลดวันนี้แหม
อ๋อ โอ้ยจะเป็นมันเนาะพ่อเนาะโอเคค่ะพ่อดู
เออซักผ้าให้หลานบ่มีผู้ซักแม่ล่ะอยู่สองคนกับหลานแม่
ค่ะ เออหลานผู้หญิงหรือผู้ชายพ่อ
ผู้ชายแม่ล่ะไปโรงเรียนอยู่แม่
เออพอดีเป็นตะแพงเนาะพ่อได้บ่เหงาเนาะพ่อเนาะอยู่กับหลานหน่อยเนาะ โอเค
เออ
มื้อนี้ก็จะมาตามสูตรหวยรายวันให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณาคือเก่าเนาะพ่อเนาะคนมักเสี่ยงโชคเนาะค่ะ
เนาะว่าล่ะเขาน้อยเดียวเนาะลูกเนาะ
ค่ะเมื่อวานของพ่อเฮากะพ่อได้ค่ากับข้าวอยู่เนาะพ่อมาเก้าหาตรงๆเนาะค่ะ
แม่นกับเขาตัวเน้นซ้ำเนาะเก้าหาเนาะปกติ
เออ แม่นเข้าเก้าหาจังๆเนาะค่ะเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาเนาะพ่อเนาะบ่เข้าน้อยก็เข้าหลายคือเก่าเนาะค่ะเลขพ่อเฮาก็ได้อ่าพ่อได้แก้มื้อนี้รุ่น
เออ แม่น แม่นขอตอนมันเข่าว่าเข่าตัวตรงๆนั่นก็พอได้
พ่อได้แก้
ลุ้นอยู่ดอกค่ากับเขาอยู่ดอกเออ
ค่ะ นี่เนาะค่ะนี่คือเลขของพ่อเฮาเมื่อวานนี้นะคะท่านผู้ชมเข้าเก้าหาตรงๆเนาะค่ะมาน้อยปกติซ้ำเนาะพ่อเนาะเพราะว่าส่วนมากคนก็มักเล่นน้อยปกติเนาะค่ะยินดีกับคนที่ได้โชคได้มานกับพ่อเฮาเด้อค่ะเด้อผู้ใดได้โชคแล้วนะคะก็ยินดีนำผู้ใดบ่ทันได้มื้อนี้ลุ้นต่อเนาะพ่อเนาะหวยได้วันพ่อเฮาเนาะค่ะ
เออ แม่น เออรุ่นต่อ
มื้อนี้เป็นสูตรหวยห้าน้อยเนาะค่ะของงวดวันอังคารที่เก้าเนาะค่ะเอาตามพ่อเฮาให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่างวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นได้ตัวใดแน่เนาะค่ะพ่อรายวันเฮา
มื้อนี้วิ่งสี่กับหาเด้อล่ะ
วิ่งสี่กับห้าค่ะพ่อ
อืม
แล้วก็จับคู่ค่ะ
วันนี้จับคู่มีสี่สามห้าสาม
ค่ะสี่สาม ห้าสามค่ะพ่อ
วันนี้ก็หกห้า
แล้วก็หกห้าค่ะ
แล้วก็ห้าหนึ่งห้าศูนย์
ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ค่ะพ่อ
เออบัดนี้สี่ห้าศูนย์สี่
สี่ห้าแล้วก็ ศูนย์สี่ค่ะพ่อ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ค่ะ
แล้วก็หกสี่
หกสี่ค่ะพ่ออ่า
เออกันกันเบิ้ลนั่นในเด้อละ
ค่ะ
หวยห้าน้อย
ค่ะ
กันเบิ้ลไปสองหาง
ค่ะ
สี่สี่กับห้าห้า
สี่สี่กับห้าห้าเนาะค่ะ
เออ
เป็นไปได้เนาะพ่อตัวเลขเนาะอันใดที่
ห้วยแม่นเพราะว่าเพราะว่าเลขพอบ่เคยจับบักเทีย
<laughs>
คันจับกับเข้าทุกเทีย
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันมันมีอยู่ในตารางมันมันมีหลายวันต่อสี่กับห้านี่
ค่ะ มันมาหลายเป็นตาส่งมา
นั่นล่ะเลขกันเบิ้ลไว้เออ
อ้าวเดี๋ยวให้เบิ่งเลขของพ่อเฮาก่อนนะครับผู้ชมเดี๋ยวจะทวนเลขของพ่อเฮาก่อนค่อยนี่ให้แฟนช่องคือเก่านะคะงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นพ่อเฮาจัดให้สี่กับห้านะคะ จับคู่สิบชุดสิบหางชุดเต็มคือเก่านะพ่อเนาะมีสี่สาม
เออ
ห้าสามหกห้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่ห้า ศูนย์สี่ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็หกสี่ถูกต้องนะพ่อเนาะ
เออถูกต้องไหมล่ะ
ค่ะแล้วก็เลขกันพอเขาบอกว่าให้กันเบิ่นไว้น้ำเนนะคะสองชุดสองหางคือสี่สี่กับห้าห้าโอเคถูกต้องนะพ่อ เป็นไปได้นะคะ
เออถูกต้องละ
ที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเฮาเนี่ยนะคะมื้อนี้แอดมินก็บ่ค่อยสบายค่ะท่านผู้ชมเจ็บคอเนาะค่ะกะเสียงกะแผบๆเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะขออภัยไว้ดวงหน้าเด้อนะคะเด้ออากาศมันเย็นนะพ่อเนาะ
เออ
อากาศเปลี่ยนแปลงหวัดลงคอนะคะเอา
แม่น
มื้อนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเฮาคือเก่าพ่อ ให้ห้าน้อย
หาเน้นเออเน้นมีสี่สามห้าสาม
ค่ะเน้นไปที่สี่สาม ห้าสามค่ะพ่อ
บัดนี้ก็ห้าหนึ่งห้าศูนย์
ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ค่ะพ่อ
เออแล้วก็สี่ห้า
ก็สี่ห้าค่ะ
เออนั่นละ
พอเฮาจัดฟันให้หน่อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
บัดนี้ คัน คันหลักร้อยมันคันผู้มักเมื่อวานนี่หลักร้อยพอบ่ได้ให้ตัวหลักร้อยพอให้สองกับสามเข่าเมด
ค่ะ ค่ะมื้อนี้ให้ตัวใดพ่อเอาให้แฟนช่องเฮาแหน่หลักเออ
หลักหลักร้อยนี่เก้ากับสี่แล้วล่ะ
อ่าเพื่อผู้ใดอยากเสี่ยงสามตัวเนาะพ่อเนาะ
เออเพียผู้ใดอยากจับพอบ่จับให้ดอกเมื่อวานนี่เข่าเมดพอให้สองกับสามหลักร้อย
ค่ะ หลักร้อยพ่อเราวันนี้ได้อีหยังก็พ่อ
เก้ากับสี่แม่ล่ะ
เก้ากับสี่ถ้าแฟนช่องผู้ใดมักเลขสามตัวเนาะค่ะแล้วก็เลขสองตัวมักชุดใดเป็นพิเศษจัดใส่โลดเนาะพ่อเนาะห้าบาทก็คุ้มแล้วเนาะพ่อเลขสามตัวเนาะ
เออถ้าจับใส่โลด
อ่า
เออเรียกสามตัวน่ะหลักร้อยมันก็มีเท่านั้นละ
ค่ะ หลักร้อยพอฟันให้แค่เก้ากับสี่เนาะครับผู้ชมไปจับใส่เลยนะคะถ้ามักสี่สามก็เป็นเก้าสี่สามหรือสี่สี่สามนะพ่อเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เบิ่งนะคะงวดนี้เป็นงวดวันอังคารที่เก้ามกรานะคะขอให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานได้โชคได้ชัยกับพ่อพ่อขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
แม่น เออหวัดดีแม่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนวาปีปทุมนะคะจัดให้ฟันให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะผู้ชมมื้อนี้ชุดเต็มพอเฮาจัดให้สิบชุดนะคะ มีสี่สามห้าสามหกห้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็หกสี่นะผู้ชมแล้วก็การเบิ้ลสองชุดสองหางคือสี่สี่กับห้าห้านะคะพอเฮาฟันให้หาชุดหาหางเน้นๆนะคุณผู้ชม เลขโต ที่พอเฮามักกว่าหมู่หาชุดคือสี่สาม ห้าสาม ห้าหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็สี่ห้านะคะเลข หลักร้อยเนาะค่ะเพราะว่าถ้ามักก็จัดเลขเก้ากับเลขสี่ใส่เด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อนี่คือสูตรเซียนวาปีมือนี้นะคะคุณผู้ชมวันอังคารที่เก้ามกราคมหกเจ็ดนะคะ และการในคลิปนี้ก็จะมีเลขเซียนสมุทรสาครนำนะคะผู้ชมแล้วก็ เลขเซียนสมุทรสาครนะคะที่เซียนจัดให้มือนี้เด่นเจ็ดร่องสามนะคะคุณผู้ชมเพิ่นจัดให้ชุดเต็มคือกันนะคะเลขห้าน้อยเน้นๆเลยมัดรวมนะคะมีสามเจ็ด สามเก้า สี่แปด ห้าแปด หกสามหกสี่เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าสี่นะคะเซียนฟันให้หาชุดหาหางคือสามเจ็ด สามเก้า สี่แปด ห้าแปดแล้วก็เจ็ดสี่นะคะคุณผู้ชมหลักร้อยเซียนให้เอาสามกับหกใส่นะคะ ถ้าเอาสามใส่สามเจ็ดก็ได้เป็นสามสามเจ็ดหรือว่าหกสามเจ็ดนะคะคุณผู้ชมผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนสมุทรสาครก็จัดได้เลยนะคะของงวดวันอังคารที่เก้ามกรานะคะคุณผู้ชมและการในคลิปนี้จะมีสูตรของ แม่หิมโขงนำนะคะคุณผู้ชมเลขรายวันนะคะ แม่เฮากะ จัดให้มือนี้นะคะคุณผู้ชมสูตร แม่ริมโขงของแพรพารวยนะคะ มี วิ่งศูนย์เก้าแปดนะคุณผู้ชมจับคู่ให้ชุดเต็มคือกันนะคะชุดเต็มสิบชุดสิบหางมีเก้าหนึ่ง สองเก้า สามเก้าแล้วก็เก้าหก ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าแปดหกแล้วก็แปดเจ็ดนะคะเน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางคือสามเก้า เก้าหกแปดหกแล้วก็แปดเจ็ดแล้วคุณผู้ชมเลขสามตัวฟันให้สองชุดสองหางคือหนึ่งเก้าหกกับศูนย์แปดหกน้องผู้ชมนี่คือสูตรเมริมโขงมือนี้นะคะวันอังคารที่เก้ามกราหกเจ็ดนะคะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับท่านใดนะคะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อบ่ว่าจะเป็น เซียนสมุทรสาคร หรือว่าเซียนวาปีปทุมนะคะหรือจะเป็นสูตรเมริมโขงน้องผู้ชมพิจารณาเอานะคะมือนี้ผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะ หวยรายวันก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันยิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ